เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับช่วงนี้ผมเล่น Roblox ค่อนข้างบ่อยเลยนะครับในไลฟ์ก็ถ้ามีคนมาดูก็น่าจะเห็นว่าผมเล่น Roblox เยอะมากนะครับก็ วันนี้เรามาอยู่กันกับ เก้าสิบเก้า Night นะครับ in the Forest นะครับผมซึ่งมันจะเป็น map เกี่ยวกับเอาชีวิตรอดในป่านะครับผมให้เราตามหาเนี่ยเด็กหายทั้งหมดสี่คนแล้วก็ เอาชีวิตรอดจากพวกปีศาจนะครับผมซึ่ง ผมค่อนข้างชอบนะตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันจะสนุกมากนะครับแต่พอเล่นไปเล่นมาก็เออเพลินดีแล้วก็ไลฟ์สนุกดีนะครับ ก็ถ้าใครอยากดูผม live stream สดนะครับผมเข้าไปดูได้ที่ TikTok นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับลองไปดูกันได้นะครับผมไลฟ์เกือบทุกวันเลยครับช่วงดึกเนาะไปพูดคุยอะไรกันได้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะมาเล่นนะครับผมโซโล่เลยนะผมเนี่ยเล่นไปสูงสุดเนี่ยสองร้อยสี่วันนะครับผมโดยใช้อ่า class camp camp camper นะครับผมจริงๆผมอยากเปลี่ยนแหละแต่ว่าไม่รู้จะเอาคลาสอะไรดีนะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันต้องรอแบบ รอ Daily Shop อะคือมันต้องรอมันจะรีแค่วันละครั้งนะครับผมก็ต้องมารอนะตอนแรกจะเอาเอเลี่ยนนะครับแต่ว่า พอไปอ่านดูแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าเอเลี่ยนมันก็คือผมตอนผมเล่นคนเดียวผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าการที่จะต้องใช้ปืน ray gun ของเอเลี่ยนมันคงไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าผมเคยไปเล่นกับอ่าน้องๆในในไลฟ์สดอะคือเขาก็เอาปืน ray gun มาให้ผมนะแต่ผมลองเล่นแล้วมันก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นครับมันแค่ดีตรงที่ว่าปืนมันชาร์จได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้น คือผมมาสะดุดตากับเจ้านี่ครับผม Brawler นะครับมันเป็นคลาสเกี่ยวกับ เหมือนแบบว่า อึดขึ้นนะครับเอาไว้เล่นคนเดียวน่าจะได้นะคือมันจะอึดอะไรนะครับผมเนี่ยมันจะมีบล็อก damage อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายก็เอาไปเล่นคนเดียวผมว่าน่าจะน่าจะได้นะครับแต่ว่าถ้าเอาไปเล่นกับแบบเป็นทีมก็คงจะต้องเป็นพวก Lumberjack กับ Blacksmith อะไรอย่างนี้แหละ ผมก็ไม่ได้ยังยังไม่ได้สนใจเอเลี่ยนขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวก็รอดูครับว่าอะไรมาขายก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูว่าผมเนี่ยจะเล่นได้ไหมนะครับคนเดียวเนาะว่า อ่าผมเนี่ยจะรอดไหมนะครับผมในการเล่นคนเดียวนะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับอ่ะเปิดมานะครับผมจะมาถึงนะแบบผมจะเอาแบบว่าเล่นสไตล์ผมเลยนะแบบว่าที่ผมแบบเล่นแบบปกติ ทุกครั้งที่ผมมาเล่นนะครับผมจะตัดไม้ทิ้งไว้นะครับผมประมาณสองสามต้นเนาะ เหมือนมันจะปิงปิงด้วยอ่ะโอเคต่อไปผมจะ วิ่งออกหาของนะครับพอแมปมันเปิดขึ้นมานะช่วงแรกๆเราไม่ต้องกลัวอะไรอยู่แล้วเพราะว่า มอนมันไม่ทำร้ายเรานะครับช่วงแรกไม่ใช่สิไอ้กวางครับผมผีมันจะไม่ไม่ล่าเรานะช่วงแรกคือของผมมันเก็บเต็มแล้วแต่ว่ามันปิงมันเลยขึ้นสี่ทับห้านะครับ แล้วก็เอามาย่อยครับผม เปิดกล่องดูครับ อ่าได้ spear หรือปืนก็ก็คุ้มแล้ว ขอปืนหรือไม่ก็ spear ได้ไฟฉายครับแต่สายผมมันไม่ต้องการนะเลย สายผมมันมีแล้วไฟฉายอะ ก็เดินไปดูต่อครับแมปมันตอนนี้ยังไม่ได้ใหญ่มากนะครับเราพอสำรวจได้อยู่ ขึ้นไปครับอาจจะมีกล่องนะหรือไม่ก็มีไฟฉายมันชอบมีแต่ไฟฉายแบบไฟฉายมันจะเต็มเลยเนี่ย ตัดไม้สักเล็กน้อยไม่เจอหอกครับรอบนี้อ่าน่าจะลำบากนิดนึง เพราะว่าเราแบบตีมอนก็ลำบากโอเคเดี๋ยวผมจะเอาไม้นะครับมาทำเป็น แมปก่อนนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ตัดอีกสักต้นสองต้นนะครับ จริงหอกไม่ต้องอันนี้ก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปหาเอาจากอันนี้ก็ได้กบนะครับ เนี่ยมี trader มาแล้วครับ แต่ว่าผมไม่มีอันเนี้ยตีนกระต่ายอ่ะ อ่ะนี่ครับได้ มัน bug bug อ่ะแบบผมเก็บของไปแบบอันนี้แล้วอ่ะ เราจะเอาขวานก่อนนะครับ ตอนนี้ map เวลสองแล้วน่าจะกว้างขึ้นครับ มาสำรวจดู โซนหิมะก็ดีครับ ของดีเยอะอยู่ แต่ว่าเราคงยังไปไม่ได้ตอนนี้ เรายังไม่มีอาวุธไปสู้อ่ะ คือผมต้องการอาวุธที่จะแบบว่าเอาไปฟาร์มหนังฟาร์มอะไรได้ ตอนนี้ไม่มีเลยครับ ดวงไม่ค่อยดี แต่เราไม่ค่อยมีอาวุธอ่ะ มันจะตีลำบากหน่อยครับ ต้องเอาขวานมาทุบมันอ่ะ เนี่ยมันแล้วมันก็ไม่ค่อย drop ด้วย โอ้ผมลืมบอกไปนะทุกคน ตอนนี้เออผมมีเสื้อ Roblox นะนั่นก็คือเสื้อกับกางเกงนี่แหละที่ผมใส่อยู่นะครับ อันนี้ผมทำเองนะ ผมวาดเองแล้วก็แบบว่าอันนี้เอง แล้วก็เอาไปใส่ในแอปไปทำนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ เผื่อใครสนใจครับห้า Robux เท่านั้น ไปจัดกันได้ครับผม เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ ไม่รู้แปะได้ไหมจำไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็เราเหลือเหล็กอยู่สิบห้าใช่ไหม เดี๋ยวเราจะรอทำอันนี้ครับผม แล้วก็ทำที่ทำอาหารนะ เนี่ยครับมันจะมีกบขึ้นมานะ แล้วคือผมจะไปเอาหอกมันอะหอกมันอยู่ข้างหลังนี้ครับ น่าต้องเจ็บตัวกันหน่อยครับทุกคน โอเค ยิงได้นะยิง ถ้าเรายิงเอารีวอลเวอร์ยิงหัวมันแค่สองนัดอะ นี่ไงเราได้หนังหมาป่าพอดี ถ้าอยากประหยัดก็ยิงแบบไม่กี่นัดอะยิงกันสักนิดสักหน่อยแล้วค่อยไปไปฟันมันก็ได้ เกาะได้ไหมมีขอเกาะได้ไหม โอ้ได้เมล็ดพริกครับ มันจะได้ป่าวะเนี่ย โอเค เราต้องใช้ทั้งหมดอืมไม่มั่นใจกี่อันอ่ะแปดอันมั้งแปดหรือสิบอันเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้ วันนี้วันที่เจ็ดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะอ่าวันนี้มันบอกว่า จะมีตัวมาบุกนะครับซึ่งช่วงแรกมันไม่มันจะมาไม่ค่อยเยอะได้ประมาณสองสามตัวได้ อันนี้น่าจะเป็นโอเคอันนี้เป็นแบบดันเจียนนะครับ มาตอนกระสุนเยอะๆครับเดี๋ยวเราเราค่อยมาบุกมันจะได้เพชรห้าเม็ดนะครับแล้วก็มีของดีๆอยู่ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้ผมไปเล่นกับคนในไลฟ์มานะครับแล้วเขาทำผมก็เลยจำมานะ มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นที่เอาไว้กันนะครับพวกแบบมอนนะ เราจะวางงี้แต่ว่าเราต้องระวังตรงร่องมันด้วยนะถ้าร่องมันโผล่เยอะเกินอ่ะมันจะแบบ มาจะตีเราได้นะครับ แล้วก็วางงี้อ่าผมตั้งให้มันตรงกัน ประมาณนี้ครับแล้วเราก็เอา cook pot วางตรงนี้ อารมณ์แบบว่า สามารถกระโดดออกได้แล้วก็ทำอาหารในนี้ด้วยทีเดียวครับนี่ แล้วก็รอมันมาบุกนะครับ นี่ไงมันมาแล้วก็ช่วงแรกมันมาไม่กี่ตัวครับประมาณสองสามตัว แล้วก็ นัวกับมันไป มานี่มาแค่สองตัวเอง เราก็จะได้สร้อยคอมาแล้วก็มาย่อย ได้เป็นแบนเดจครับผมดีมาก แล้วก็ผมจะเอาพวกหมาป่าไปด้วยนะ เอาไปเผานะครับ เดี๋ยวเล่นคนเดียวแบนเดจแล้วก็เอาเอาฮิวไปเลยนะ เพราะว่าแบบ เราไม่ได้เอาไปช่วยใครอยู่แล้ว ได้อะไรได้ขวานโอ้ย ไม่อยากได้ขวานนะ ผมลืมไปมีนกอ่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันครับ มันจะลำบากเราเกินนะ โอเค ผมลืมไปว่ามันมีนกแล้วตอนนี้ เราต้องวิ่งเลยครับ เพราะเราโดนหมาป่าไล่อยู่นะ ถ้าเรามีไฟฉายเราก็ ไม่ต้องไปอะไรมากครับ เดี๋ยวหันหลังส่องเอา เอาจริงๆนะไอ้แมปเนี่ยผมว่าหมาหมาป่าแม่งโคตรมึนอะ ก็ยังดุอะหมาป่า แล้วมันเยอะมากครับหมาป่าแล้วแบบมันนัวจัดเลยหมาป่า โอเคผมมาเคลียร์พวกนี้ก่อน เผื่อเอาหนังไปนะ แล้วมันไม่ค่อย drop หนังด้วยดิ ถ้าเราไม่มีไอ้พวกเสื้อกันหนาวอะเวลาเราอยู่ในหิมะหรือว่าแบบบางทีมันจะมีพายุหิมะคือเราจะเดินไม่ออกนะครับ ตอนนี้ฟืนเราน้อยมากนะครับ มันจะมีคนมาบุกแคมป์เราละ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ไอ้แคมป์การป้องกันผมนี่มัน มันป้องกันได้ดีแค่ไหนนะทุกคนผมเลยว่าแม่งดีมากนะครับต้องมีคือทุกครั้งที่ผมเล่นมันต้องมีไว้นะ น่าจะใกล้มาละ แล้วก็โอ้ยไฟจะดับไปดิ อ่ะผมใส่ไป คือถ้าเราเข้ามาอยู่เนี่ยมันจะ ไม่จะตีเราไม่ได้ครับทุกคนนี่เห็นไหม ผมบอกเลยแม่งโคตรเจ๋ง แล้วก็ออกไป โอเค เฮ้ยแล้วผมจะไปลากศพมันทำไมล่ะ เดี๋ยวก็ตายกันพอดีแล้ว ผมมาใส่ฟืนกัน ถ้าฝนมันตกอะไรนักหนาวะเนี่ย อ่ะ แย่ทุกคนฝนตกแบบนี้เราซวยแน่ ดวง รอบนี้แย่มาก ฝนมันตกตลอดเลยแล้วผมไม่มีฟืนด้วย ผมไปดูเด็กอีกคนหนึ่งก่อนครับ เรามี ของมันพออยู่แหละแต่ว่าไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นหมีแล้วมั้ยถ้าผมจำไม่ผิดเป็นหมีแล้วตรงนี้โอเคโอเคครับเดี๋ยวเราไปยิงเจ้าหมีกันแล้วกันครับโอเคเอาแค่สองตัวเหรอ โอ้เปิดดีครับ ได้ยาครับผม เอาเป็น อันนี้แล้วกันครับ เก็บของได้เยอะขึ้นนะ แล้วเราก็อัพได้แล้ว แต่ว่าเราต้องการไม้ครับ เพราะว่าผมจะทำอันนี้ครับ สองอันนี้ โอเค เนี่ยถ้าเราเหลือร่องไว้นิดนึงมันจะมันจะยิงได้นะครับ แต่ต้องระวังร่องนี้นะแบบแบบร่องมันใหญ่เกินอะเดี๋ยวพวกธนูมันจะยิงเราได้ครับ ผมจะมาทำเป็นปุ๋ยมาเลยแบบว่า เอาทำเป็นขี้ ผมจะคราฟอันนี้ไว้ทุกคน มันต้องเป็นอันนี้กับอันนี้ครับ ตอนนี้เรามีเนี่ยสองอันละ แต่เราต้องใช้อันนี้ทำอันนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะไม่พอละ ยังไงเราก็ต้อง ผมว่าเราไปหาเด็กก่อนน่าจะง่ายกว่าครับ โอเคครับเร็วตันละ หมีห้าตัวว่าถ้าผมจำไม่ผิด โอเคที่เราได้เพชรอีกสองครับ วันนี้วันนี้หมีเอ้ยไม่ใช่กวางมันหิวครับ เราน่าจะโดนล่าด้วย ถ้าเรากลับไม่ทันนะ อ่านี่ไงโอ้ตรงนี้เจนดีครับ เพราะว่ามันโล่งไม่ค่อยมีอะไร ได้หนังหมีพอดี หมีมันตีแรงนะทุกคนระวังนะ เนี่ยดูดิ มันตีผมสองทีผมเกือบอะเกือบด้อง เราน่ายิงได้อีกตัวนึงครับ แล้วก็กลับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะโดนกวางล่าครับ อือมืดแล้ว เนี่ยมาแล้ว โอเค โอ้โหเรามากัดอีก ใช้ bandage แล้วกันครับผม เอาชัวร์เอาชัวร์ ยังไง bandage เราเอาไว้ใช้แบบจังหวะนี้แล้ว เพราะว่าแบบเราเล่นคนเดียวเราไม่ได้ไปชุบใครแล้ว ผมพยายามจะแบบไปให้มันไวที่สุดนะ ตอนนี้มันห้าสิบวันแล้วทุกคน เราต้องรอจังหวะมันกระโดดนะ บางทีเรายิงแล้วมันกระโดดอะแบบ ยิงไม่โดนมันอะ โอเค กุญแจ เอาไปเปิดผมเด็กคนสุดท้าย ขอเอ่อขอเกาะแล้วกันครับ แม่งเอาแล้วเอาชิวมาผมบอกแล้วมันเป็น item ที่สำหรับผมคือไม่โง่มาก มันแบบคือมันกันแล้วมันก็ยังโดน damage อยู่ดีอะผมต้องการหนังสามอันครับ จากไอ้พวกเนี้ยนะ ไม่ drop ครับ ไม่ drop drop ยากแท้นอ แล้วคือวันนี้กระสุนเราน้อยด้วยครับ เราจะกันบ้านไหวหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เราไม่มีด้วยซ้ำครับกระสุนนะผมใช้เปลืองมาก เราทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ กระสุนหมด ถ้าจะมากันหนึ่งสองสามสี่ประมาณห้าตัวได้ครับ ผมรอดูก่อนแล้วกันเผื่อมันมีตัวหลุดเข้ามาบางทีมจะชอบมีตัวหลุดเข้ามา โอเค ไปตรงมุมนี้เราตีได้ครับหามุมตีกัน รอดมา ไม่มาว่ะมันมีตัวยิงหนึ่งตัวใช่ไหมตอนนี้อันตรายเกิน มันผมบอกแล้วมันจะมีตัวหลุดเข้ามาทุกคนผมไปเคลียร์ตัวยิงก่อนดีกว่า โอเคครับตัวตีมันตีค่อนข้างแรงนะ โอเค โอ้ดอกแค่ gem อะทุกคน Iron Body ครับกับ Strong Axe เอา Iron Body แล้วกันเฮ้ยเมื่อกี้มัน Strong Axe นี่หว่า ผมพลาดทุกคน ผมอ่านแล้วนะเว้ยแต่ผมไม่เอา Strong Axe วะเพราะว่าเราต้องการไม้นะครับ เอามาทำของอะ คือกล่องเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องก็มีโอกาสได้ขวานเปิดกล่องก็มีโอกาสได้แต่ว่า ผมรู้สึกว่าขวานมันได้น้อยอะแบบโอกาสออกมันน้อยอะ แล้วทีนี้เราก็ต้องการอันนี้ทุกคน ถ้าผมเอา Strong Axe มาเราจะได้ตัดพวกต้นใหญ่ได้อะไรอย่างงี้ไง ตอนนี้เรามีเท่าไหร่ครับ อ่าเราทำได้แล้ว ผมจะซื้อกระสุนนะครับ เออมียี่สิบกว่านัดเดี๋ยวผมจะไปโซนหิมะละรอบนี้ เพราะว่า โซนหิมะนี่ของดีเยอะครับ จริงถ้าเราได้ลูกซองมันจะดีมากนะเพราะลูกซองคือแม่งโกงมากครับทุกคนมันยิงแบบนัดเดียวอ่ะคือมันยิงแบบ ถ้าโดนหัวก็คือนัดเดียวจะจอบหรือว่าระยะกลางๆมันก็ยิงได้นะกระสุนมันดีมาก แต่ว่ามันแพงมากเลยอ่ะมันซื้อแบบ คือมันใช้เหล็กประมาณแบบยี่สิบอ่ะ เก็บได้หนังครบละตรงนี้ bandage ครับโอ้ยตรงนี้ดีมาก มี bandage ให้เรา ได้ขวานน้ำแข็งครับ ของเยอะเหลือเกิน ก็เริ่มมืดแล้วแต่คืนนี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ ก็ชิวๆนะยกเว้นไอ้นกฮูกก็ต้องระวังนกฮูกอย่างเดียว แล้วก็เดี๋ยวเราพอเราแลกกระสุนเสร็จเดี๋ยวเราจะไปอ่าไปตี dungeon ครับผมก็จำไม่ค่อยได้ว่า dungeon อยู่ฝั่งไหนเดี๋ยวเราเดินลองเดินเลาะๆดูมันไม่ขึ้นใน map อะผมน่าจะยังเปิดแบบเปิดไม่สุดอะ เอาแต่บัตที่เราจะทำคืนนี้ครับแต่ว่าเรายังของไม่ครบนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไป dungeon นะครับแต่ว่า ผมจำไม่ได้ว่า dungeon ที่เราเจออยู่ฝั่งไหนนะครับปกติมันจะไม่อยู่ไกลบ้านมากนะครับ นี่ไงนี่ไง โอเค ผมเอาอันนี้สับมันก็ได้มั้ง ได้ลูกซองครับ มันก็ดีแหละ แต่ว่าผมไม่มีของไปซื้อกระสุนนะเนี่ย โอเค เราก็จะไปตามหา กุญแจกบ อยู่ไหนบ้างก็ไม่รู้นะครับ เรามีแค่สองอันนะตอนเนี้ย เราต้องการอีกเยอะนะครับ โอ้โห วันนี้มันโดนบุกนี่หว่า เอาแค่ตัวตัวยิงไกลก่อน แค่นี้ก็ชิลละ แบนเดตเราน้อยมากเลยนะเนี่ย โอเค ผมไม่ให้สีเขียวผมเลยว่ะ มันให้เจมมาอย่างเดียวเลยอะ ผมอยากได้กุญแจ ผมไม่ได้อยากได้ปลา เดี๋ยวมันจะหมดเวลาซะก่อนเลยนะมันช้าจังวะ ผมตกผิดฝั่งแล้วหรืออะไรเนี่ย โอเค ก็คือผมไม่เจอบอกกบเลยว่ะ ทุกคนครับ ตอนนี้เรารอดมาร้อยสิบเอ็ดสิบสองวันแล้ว แต่ว่า ผมอัดจนได้ผมแม่งเต็มอะ <laughs> คือเอางี้ครับ ตอนเนี้ย เราช่วยเด็กครบแล้วสี่คนแล้วเราก็รอดมาจนเกินร้อยวันแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปเนี่ยเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ผมคือมันจะไม่ไหวครับ เพราะว่าพื้นที่ผมมันไม่ไม่พอแล้วครับ ได้ผมมันจะเต็มแล้วนะครับ ผมก็บอสกบเนี่ยเอาเป็นว่าเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ผมก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ผมก็มันก็สนุกดีนะครับ แบบนี้ก็ลองมาเล่นกันได้นะครับผม Roblox เก้าสิบเก้า Night นะครับ ผมก็อ่าผมจะเรียงให้ให้ให้ฟังว่าผมไปทำอะไรบ้างนะครับในคลิปนี้คือเราไปทำอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรารอดมาครบอ่าเกินร้อยวันนะครับ แล้วเราก็ไปลง dungeon เรียบร้อยแล้ว เราก็ช่วยเด็กครบสี่คนเรียบร้อยแล้วแล้วแคมป์เราก็สามารถอยู่รอดปลอดภัยมีอาหารกินมีฟืนอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมส่วนผม live stream ที่ TikTok นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับผมผม live stream ที่นี่เกือบจะทุกวันเลยนะครับผมหรือว่าถ้าใครอยากให้ผม stream ใน YouTube ด้วยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเอาเป็นว่าคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย